ครับ วันนี้ผมขออนุญาตมา รายงาน ข้อมูลของสถานการณ์โควิดจังหวัดตรังนะครับ ต้องกราบเรียนว่าสิ่งที่ เราได้ดำเนินการป้องกัน นะครับโควิด สิบเก้า จากความร่วมมือของทางภาครัฐเองกับภาคเอกชนเอง เราได้มีมาตรการต่างๆออกมาล่วงหน้าค่อนข้างว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า เรารู้ว่าในการแพร่ระบาดเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบกับทุกฝ่ายนะครับ ผมกราบเรียนว่าณวันนี้เนี่ยก็มีสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เกิดขึ้นที่ โรงงานศรีตรังโกลฟซึ่งเป็นโรงงานผลิตถุงมือยาง ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกันตังนะครับณขณะนี้เนี่ยที่ มีผู้ป่วยที่เป็นพนักงานของโรงงานที่ เริ่มต้นจากผู้ติดสองรายที่เรา ได้ตรวจพบเชื้อนะครับเชื้อผลบวกเนี่ยสองรายซึ่งมาจากอำเภอกันตังที่หมู่สี่บ่อน้ำร้อนหนึ่งคน จากย่านตาขาวหนึ่งคนสองคนนี้อาจจะเป็นพนักงานของบริษัทศรีตรังโกลฟอยู่นะครับซึ่งทำให้เราทราบว่า มี อาจจะมีคนที่ติดจากการแพร่ระบาดของสองคนนี้ซึ่ง โรงงานศรีตรังโกลฟเนี่ยมีคนงานในโรงงานอยู่จำนวนประมาณเกือบ หนึ่งพันหกร้อย คน ก็จะเป็นคนไทยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แล้วเป็นพม่าประมาณสามร้อยนะครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เเราก็ต้องต้องก็เรียกอะไรอะตื่นแล้วครับ คราวนี้พอตอนเย็นก็มีมาอีก หนึ่งรายนะครับ วันรุ่งขึ้น ก็คือยี่สิบเจ็ดพฤษภาก็มาอีกสามรายนะครับ ภาพเป็นอย่างนี้ครับ คราวนี้เมื่อมีภาพอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ลงไปทำนะครับ เมื่อวานเมื่อวานก็ลงไป สอบสวนโรคนะครับสอบสวนโรคก็ได้ความว่าอย่างนี้ครับ หนึ่ง คนที่มีเชื้อเนี่ยทำงาน อยู่ต่างแผนกกันนะครับอันเราสวอปไปที่โรงงานสามสิบสามโรงงานกันตังอีกเจ็ดนะครับ ผลก็ออกมา ปรากฏว่า มีผลบวก อีกสามสิบสามรายนะครับอีกสามสิบสามราย ก็บวกกับของเดิมหกรายก็เป็นสามสิบเก้ารายในวันนี้นะครับ เมื่อภาพมันมีอย่างนี้ข้อที่หนึ่ง มันระบาดต่างแผนกนะครับ มีคนติดเชื้อในต่างแผนกก็สามารถอนุมานได้ว่าน่าจะมีการระบาดในโรงงาน นั่นข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองจำนวน ความที่เรา หยิบมาสามสิบสามคนเป็นบวกซะยี่สิบสองคนในโรงงานส่วนที่ไปที่โรงพยาบาลกันตังอีกเจ็ดคนเป็นผลบวกหมดนะครับ ก็คิดว่าอัตราการติดเชื้อค่อนข้างสูงจากการสอบสวนโรคเนี่ยนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็นำเข้าที่ประชุม
ก็ คณะกรรมการควบคุมโรคมีมติสั่งปิด โรงงานศรีตรังโกลฟตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เป็นการชั่วคราวเพื่อจะประเมินสถานการณ์อันนี้ไม่มีกำหนดนะครับปิดแบบชั่วคราวไม่มีกำหนด แล้วก็อย่างที่ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขได้พูดก็คือว่า วันนี้เราสวอป คนงานไปสี่ร้อยกว่าคน พรุ่งนี้เรามีแผนอีกประมาณห้าร้อยกว่าคนแล้วก็วันอาทิตย์อีกห้าร้อยเพื่อจะให้จบ หนึ่งพันหกร้อย ภายในวันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็คนงานเนี่ยที่ว่าท่านผู้ว่าได้เรียน ข้างต้นว่าประมาณพันกว่าคนที่เป็น คนในจังหวัดตรังของเรานะคะแล้วก็ พูดถึงว่าเขาทำอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะค่อนข้างที่จะระวังนะคะในเรื่องความสะอาดนี้มากๆเลยนะคะเอ่อเอ่อเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออทำได้ดีนะคะเขาก็ทำมาตรการที่เหนือกว่าโรงงานอื่นๆที่เราไปหลายๆวงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีพลาดเพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะเอ่อให้โรงงานอื่นๆนะคะที่คิดว่าทำดีแล้วสูงสุดแล้วท็อปแล้วนะคะเอ่อให้ช่วยระมัดระวังมากมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนเหนื่อยหมดนะคะโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะคะน่าสงสาร
เคสนี้เนี่ยถือว่าทางทีมของทางบุคลากรทางการแพทย์เราเนี่ย ทำงานได้รวดเร็วนะครับเพราะว่า ผลบวกออกเมื่อวานแล้ววันนี้เราสวอปเลยอีกประมาณห้าร้อยคน แล้วเราก็ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคในวันนี้เลยครับแล้วก็มีการเชิญ ซี อี โอ ของบริษัทศรีตรังโกลฟมาเพื่อจะซักถาม ในประเด็นที่เขาจะต้องช่วยกันรับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกับคนงานหรือคนในโรงงานเขานะครับเขาก็ให้ความร่วมมือในการที่จะแสดงสปิริตในการที่รับผิดชอบนะครับแล้วเราก็มีมติสั่งปิดโรงงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็ถือว่า เราเราสั่งปิดอย่างรวดเร็วนะครับพอเรารู้ว่ามีการแพร่ระบาดหรือติดไปเพราะฉะนั้น
ไม่รุนแรงครับ ก็เป็นหวัดธรรมดานะครับแล้วเขาก็มาตรวจ มาหาหมอปกติแต่ความอย่างที่ผมพูดตอนแรกนะครับเรามีระบบเฝ้าระวังคนไข้ที่เป็นโรคทางเดินหายใจในภาวะปกติอยู่แล้วที่เขาเรียกว่า เอ อาร์ ไอ Clinic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องประสานไปยังห้องปฏิบัติการอื่นๆเพื่อจะได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ไปที่สกร กำลังจะประสานโรงพยาบาลพัทลุงอะไรพวกนี้ครับจะได้แบ่งๆกัน
เคสของศรีตรังโกลฟเนี่ย เรารู้เร็วอย่างที่ที่ที่ผมได้นำเรียน ประการที่สองเราเราเอาคนงานเขาทั้งหมดนะครับใน หนึ่งพันหกร้อย คนเนี่ย รีบมามาตรวจเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในวงของการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้เร็ว แล้วคิดว่าน่าจะ คุมอยู่ครับ มั่นใจว่าคุมอยู่ ทางโรงงานได้ส่งสัญญาณไปยังพนักงาน ทั้งหมดแล้วว่า ให้อยู่กับที่บ้านในการกักตัวเองอยู่ ในระหว่างที่เราจะรอสวอปในวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะครับ ให้เขาดูแลตัวเองแล้วก็แยกตัวเองออกจากครอบครัวแล้ว ตอนนี้เขาส่งสัญญาณไปไปทุกคนแล้วในนั้นนะครับ แล้วให้เขาเตรียมสวอปในวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ ซึ่งคิดว่าเขาน่าจะให้ความร่วมมือนะครับ